ตอนนี้จากรายงานของผู้สื่อข่าวบอกในพื้นที่มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียประมาณ หนึ่งพัน คนเศษๆที่ยังต้องการความช่วยเหลือ ยังคงยืนยันตัวเลขนี้ไหมคะ
เอ่อตอนนี้นะฮะทางทางทีมงานซึ่งเอ่อมีทั้งสำนักงานกงสุลมาเลเซียแล้วก็มี นักท่องเที่ยวมาเลเซียที่ติดค้างอยู่ด้วยกันแล้วก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาพวกพวกเขาเนี่ยเป็นทั้งไกด์ทั้งเป็นทั้งผู้บริษัทผู้นำเที่ยวนะฮะรวมกลุ่มกันแล้วก็พยายามที่จะเช็คว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีแบบฟอร์มให้เขาลงทะเบียน
ค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดจนถึงเวลานี้นะครับที่ลงทะเบียนว่าติดค้างอยู่ในหาดใหญ่นะฮะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับณตอนนี้นะครับณตอนนี้แล้วก็เชื่อว่ายังมีอีกจำนวนหนึ่งนะฮะที่ยังเข้าถึงข้อมูลไม่ได้แล้วก็เราไม่สามารถที่จะ เข้าถึงพวกเขาแล้วก็เขาก็ไม่เข้าถึงพวกเรานะครับผม
อืมค่ะค่ะเอ่อจุดที่นักท่องเที่ยวอยู่ตอนนี้รวมกันอยู่จุดเดียวเลยไหมคะหรือว่ามีจุดใหญ่ๆอยู่ที่ไหนบ้างคะ
นี้นะฮะอยู่กระจัดกระจายตามโรงแรมต่างๆนะฮะ
ค่ะ
โรงแรมต่างๆในหาดใหญ่นี่ผมว่ามีประมาณมากกว่าประมาณห้าสิบกว่าโรงแรมนะฮะซึ่ง
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ที่ยากมากที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับเพราะว่าบางโรงแรม
อืม
บางโรงแรมบ้างมีฟูลวิลล่าบ้างมีรีสอร์ทบ้างนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านของชาวบ้านนะฮะด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กระจัดกระจายมากบางโรงแรมมีประมาณหนึ่งร้อยคนบางโรงแรมมีสองร้อยคนนะฮะบางโรงแรมก็มีประมาณยี่สิบกว่าคนมีสิบคนก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ซึ่งกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณสองร้อยคนแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยคนอย่างเช่นที่โรงแรมรีเจนซี่นะครับมีโรงแรมจันนตีก็ประมาณร้อยกว่าคนนะครับแล้วก็โรงแรมอื่นๆอีกนะครับที่ที่ผมไม่สามารถที่จะเอ่ยตรงนี้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือกระจัดกระจายฮะมันเป็นโรงแรมที่กระจัดกระจายทั้งในตัวเมืองทั้งอยู่รอบๆเมืองนะครับเพราะตอนนี้น้ำกำลัง
ค่ะ
ขึ้นทั้งหมดแล้วนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะสามารถที่จะ เข้าไปช่วยเหลือพวกเขาออกมาได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าน้ำกำลังเชี่ยวนะฮะน้ำในวันนี้นะฮะเป็นน้ำที่มีความสูงกว่าน้ำเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับผมระลอกใหม่เนี่ยฮะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณตูแวดานียาได้ติดต่อหน่วยงานไหนไป แล้วเขาบอกว่าเขาจะดำเนินการช่วยเหลือยังไงบ้างอะคะ
คือคือหลักๆเนี่ยเนื่องจากว่าผมเอ่อเป็นผู้ประสานงานให้กับทางกงสุลมาเลเซียแล้วก็ผมก็ได้ได้คุยกับทางทางทหารนะฮะที่อยู่ที่ที่สงขลาเมื่อเช้านี่ผมก็คุยกับทหารมทบสี่สอง
ค่ะ
สี่สามนะฮะก็ก็บอกเขาว่าวันนี้สิ่งที่ควรที่จะทำก็คือว่าควรที่จะอพยพ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและมาเลเซียที่ติดค้างอยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่ให้ออกให้เร็วที่สุดนะฮะก่อนที่น้ำจะขึ้นซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าน้ำมันขึ้นมามาแล้วแล้วก็การช่วยเหลือในการอพยพเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ออกนะครับซึ่ง
อืม
เอ่อเมื่อเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็ทางผู้ว่าจังหวัดก็ได้ประชุมกับหน่วยงานต่างๆในการที่จะช่วยเหลือบอกว่าจะอพยพโดยด่วนแล้วก็เขาก็ได้ส่งเมสเสจเป็นภาษาอังกฤษว่าให้ทุกคนเตรียมพร้อมอยู่ที่ล็อบบี้เนื่องจากว่าทาง
อืม
หน่วยงานของรัฐจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมว่าสำคัญนะตอนนี้มี การเสนอตัวของอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยของประเทศมาเลเซียที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ตรงนี้ซึ่งได้ประสานผ่านทางกงสุลมาเลเซียแต่แต่ได้ข่าวว่าไม่ได้รับอนุญาตจากปภ.สงขลานะครับซึ่งอันนี้ ผมว่า
อืม
มันมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ควรที่จะให้เพราะมันมันคือภัยพิบัติที่
อืม
ที่เราจะต้องช่วยกันมาเป็นโดยเฉพาะเขามีประชากรของเขาที่มาเที่ยวในหาดใหญ่นี่จำนวนมากพันกว่าคนเพราะเขาก็เป็นห่วงชีวิตของพวกเขาเพราะตอนนี้เนี่ยมีการขาดอาหารขาดน้ำบางคนไม่ได้กินข้าวมาสองวันนะฮะบางคนเริ่มป่วยนะครับเด็กอ่อนคนแก่ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะฮะเมื่อกี้ผมได้รับเมสเสจมาบอกว่าที่ปั๊มน้ำมันบ้านไร่นะฮะมีผู้สูงอายุคนหนึ่งช็อกนะฮะซึ่งเขาก็ประสานมาว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่จะไปช่วยเขาได้ณตอนนี้นะฮะอันนี้นี่เราก็
อืม
พยายามที่จะผมก็พยายามที่จะโพสต์ให้มันให้ให้ให้สังคมได้รับรู้แล้วก็ให้หน่วยงานรัฐได้รับรู้เมื่อกี้ก็ได้รับสายมาจากผู้ช่วยผู้ผู้ช่วยรัฐมนตรีเกษตรนะครับท่าน
ค่ะ
อดิลันอาลีสฮะก็โทรมาว่าเอ้ยมีข้อมูลว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนยังไงนะครับเดี๋ยวข้อมูลเหล่านี้เนี่ยผมจะส่งให้กับทางผู้ช่วยแล้วก็ท่านผู้ช่วยก็บอกจะส่งให้กับท่านธรรมนัสนะฮะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเพื่อที่จะได้เร่งดำเนินการซึ่งวันนี้เนี่ยผมมองว่าการเอาคนออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม อืม
แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้นะฮะในหาดใหญ่นี่มีพื้นที่ตรงไหนบ้างที่มันสามารถเป็นจุดรวมของนักท่องเที่ยวที่สามารถที่ไปอยู่ตรงนั้นได้อยู่ในที่เดียวกัน
ค่ะ
จากการอาหารได้ให้ยาได้มีแพทย์มีหมอที่จะรักษาพวกเขาได้เนี่ยอันนี้สำคัญซึ่งหน่วยงานของรัฐทางจังหวัดจะต้องเป็นคนคิดในเรื่องเหล่านี้ว่าอพยพแล้วจะไปอยู่ที่ไหน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ที่ปลอดภัยที่สุดที่ไม่มีน้ำท่วมครับ
ค่ะ